สวัสดีครับผมจ่านาจคนเดิมครับมาพ้อกันอีกคลิปครับ เมื่อวานมาย่างออกกำลังกายครับว่าซีแลนกับแลนบ่ไหวน้ำหนักเริ่มหลายครับ ย่างออกกำลังกายมาก็มาพ้อหังมิมอยู่ ข้างทางครับนะมาเบิ่งกันครับว่ามันหังไงปานใดครับ มาลุ้นกันครับ นี่แหละครับผมก็เตรียมมีดเตรียมหม้อมาไว้ใส่แล้วก็เตรียม เตรียมคบไฟครับ คบไฟ